ลูกชิ้น
ฮะ
ขโมยกินลูกชิ้นฉัน
เอาเลยค่ะ
นี่ดิ
กินไปเลยชิ้นหนึ่งลูก
มามากินข้าว ลงทุนนะมึง อืม มึงอยากกินข้าวกินกลับทุกคนเลย
โอ้ย
เอามือกับแตกมือ
นี่มา
แม่แม่ข้าวให้หน่อยนะไม่ผ่านกินอีกนะ กินสามลูกแล้ว
มาตรงเวลาพอดีบอก
ถัง ไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูเป็นอะไรนี่นี่ วันนี้มาให้แม่ดู
ลุงทำไมมันทำ
วันนี้มาให้แม่ดูสิเป็นอะไรมา
มันจะเป็นอะไร
มันจะเป็นอะไร
เป็นปกติของหมาแล้ว
ปกติของหมายายบอก มันจะเป็นอะไรมันก็มาขโมยกินลูกชิ้นฉันน่ะสิ <laughs> มาอ้วนมาแล้วมาแล้วมาอ้วน พี่คิวเธอมาแล้วมา
ว้าย
มาดูที่มือฉันสิ
จุดปืนไปแล้ว
มาแล้วแมวตัวก็มาแล้วค่ะ หมาขโมยแมวขโมยอยู่บ้านนี้มาอ้วน แมวก็จะขโมยกินปลาฉัน หมาก็จะขโมยกินลูกชิ้นอุ้ยไม่ไหว
เยอะเป็นมือขันไป
วันนี้ถามถามถามวันนี้
ด่าด่า
มันผิวแห้งมามามาแม่ทาครีมให้มาลูกมาแล้ว
เฮ้ย ถูกกัน
ทาครีมกันนะมาแล้วมา
มาค่ะทุกคน
อ้าว
มานี่มานี่มานี่
ไปกินสิอยากไปดีแล้วไม่กินอะไรด้วยหรอก
แม่ทาครีมให้
มันคืออะไรอยู่หรอกยายบอก
กินไม่ได้หรอก
ขโมยเองนะอ้วน
กินกล้วยมันรู้ก็กินไปเลย
ไก่มาอ้วน ไก่ ไก่ย่างลูกชิ้นแล้วก็ปลาอ้วนแล้วก็ส้มตำจ้ะ ว่าจะทำตำตาดถาดแต่ไม่มี <laughs> ไม่มีอุปกรณ์ คุณเจ็ดท่านนะคะ คุณทุกกำลังใจค่ะ
อันนี้นะแม่ทาครีมให้ก่อนนะ มันแห้งสมัยมาแม่ดูให้แม่ดูให้เป็นของเรานี่ นี่ก่อนนี่ก่อนเออนี่ดูหนูก่อน เอ้ยดูให้เฉยๆนี่หนูก็ไม่ได้แค่พุงแล้วเนี่ย เลิกแค่
กระเป๋ามีลมก่อนกระเป๋า
กินข้าวไปก่อนก็ไม่ได้น้องเอ็นมา
แม่เดี๋ยวก็ไปล้างมือ
อะไรนะ
ร่างเข้าไปไม่เหมือน
อะไรแบบนี้ดีป้าป่ะบ้านผม
ได้นะประเทศนั้นไม่ได้
เงยหน้าขึ้นครับ
ทำอะไรหวานๆเหรอ
น้อยนะ
เงยหน้าขึ้นแม่ดูให้โอ้
อืม มาอ้วน
ก่อนกินข้าวต้องกินไม่ต้องบายหมานะ
ว่าจะไลฟ์ทำแบบ ครีม ปิดผมขาวแต่ว่าเตรียมตัวไม่พร้อมพอดีวันนี้นะทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็มานี่แหละมาอ้วน
มันผิวมันแห้งอ่ะ
อืม ใช่ไหม เธอก็ไลฟ์กลางคืนเพราะเธอไลฟ์เกมอยู่แล้ว มาอ้วน
อ้วนไรอยู่บางคืนก็ไม่เห็นไร
เมื่อคืนไหม
อ้วนไรเปล่าเมื่อคืน
พี่คิวเธอถามว่ามาอ้วนไลฟ์ไหมเมื่อคืน
ไม่มีไรไม่ใช่เหรอ
ไลฟ์ช่องไหนเหรอ
เออ ต้องลงไรมีไร
ไม่รู้ฝนตกไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
เงยหน้าที่ถามแม่แม่ดู
มาอ้วนบอกฝนตกไม่ได้ไลฟ์
มามาแม่ดูให้ก่อนมาก่อนแม่ดูให้ก่อนเบิ่ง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 เงยหน้าขึ้นแม่ดูให้ก่อน
ไลฟ์ไปเถอะมาอ้วนเอ้ย อืมถ้าไม่ว่างกลางวันก็ไลฟ์กลางคืน แล้วก็จอดด้วยก็ได้ นะ
ไลฟ์แบบสองนะโอน ส่องไปเลย
ส่งไปเลยมาอ้วน โอ้ฉันลืมขั้นให้เธอมาอ้วน ขั้นให้มาอ้วนก่อนเด้อ อ้วนอ้วนอ้วน เขาบอกห้ามเกินอ้วนห้ามเกินห้าอ้วน <laughs> ลืมไปแล้วลืมไปอ้วนลืมขั้นให้เธอ
เบิ่งแม่เบิ่งจะเจอด้วยนี่หันหน้าหันหน้าหันหน้ามาหาแม่จะเจอกันพึ่งพึ่งแม่เบิ่งด้วย
อืมฝนตกเธอก็อย่าไลฟ์เสียงดัง แต่ว่า
เอาเงยหน้าค่ะเงยหน้า
เล่นเกมให้เขาดูก็ไลฟ์ได้นะอ้วน เราไม่ได้พากใช่ไหมหรือพาก
ผิวมันแห้งไงลูกเอ้ย
ไม่ต้องพากนะ
ให้แม่จะไปกินแม่จะไปล้างมือกินข้าวเลย
อืม ต้องพากไหมอ้วน
เออ
กินข้าวก่อนไปทำกับหมาก็ได้
ไป
ทำก่อนกินข้าวนะ ให้มันถูกไหม
คุณยายก็มีส่วนร่วมค่ะทุกคน
ทาครีมไหมคะ
ไม่ค่อยหุงข้าวเท่าไหร่
ผิวทองเลย
ทำไปเลยอ้วน
อ่ะโอเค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 
เราไม่ได้กินข้าวได้กินกล้วยหนึ่งลูกพอเลย
อืม
ยายไม่ได้กินข้าวจากเธอ โอนเอาโอนเอา ไม่เคยได้กินข้าวจากเธอถ้ากินเสร็จยายจะกิ้งไป
<laughs>
โอ้ยกินกล้วยหนึ่งลูก
แน่นอน เออ ยายไม่เคยกินข้าวจากเธอ
ส้มหนึ่งลูกอีกด้วย
อืม ทำไหม ทำไหมอ้วน
ส้มหนึ่งลูกกล้วยหนึ่งลูก
อืม ทำไปเถอะอ้วน
พอแล้ววันนี้ ไม่อยากอะไรอีกเลย
ทำไปเลยทำไปเลย
กินลูกชิ้นหนึ่งลูกอีก
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ ก็เธอไลฟ์แล้วน่ะเขาก็นับชั่วโมงเขานับเวลาเธอแล้ว เธอต้องพยายาม เผื่อมีลมกับข้ามั่งไงอ้วน
อะไรก็ไม่